สวัสดีครับนักศึกษา การสอนวิชากฎหมายอาญา มาตรา ห้าสิบเก้า ถึงมาตรา หนึ่งร้อยหก ในวันนี้ก็เป็นการบรรยาย เอ่อ เป็นปีที่ สามสิบห้า นะครับ สามสิบสี่ ปีที่ผ่านมาบรรยาย มีคนเรียน มากพอสมควร วันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เดินผ่านห้องบรรยายมาตกใจเลยเงียบมากนะ อาจารย์จะขอ เอ่อ กล่าวถึงข้อสอบนะครับเกี่ยวกับมาตรา ห้าสิบเก้า ถึงมาตรา หนึ่งร้อยหก นะที่ได้ออกข้อสอบไปในการสอบคราวที่แล้ว ในสมัยที่ เจ็ดสิบสอง นะครับ อยู่ในข้อสองและข้อสาม ข้อสอบข้อสองนะครับ นางสาวหนึ่งและนางสาวสอง รับหน้าที่เป็นคนดูแลเด็กหญิงมะลิ บุตรสาววัยขวบเศษของนายชัย วันหนึ่งทั้งสองคน ร่วมกันพาเด็กหญิงมะลิไปนั่งเล่นที่สนามหญ้าในบริเวณบ้านนายชัย ในระหว่างนั้นทั้งสองคนร่วมกันใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ของแต่ละคน เล่นเกมระหว่างกัน เป็นเหตุให้เด็กหญิงมะลิซึ่งไม่มีคนดูแลคลานไปตกท่อน้ำข้างสนามหญ้าได้รับอันตรายสาหัส เมื่อทั้งสองคนทราบเรื่องจึงสำนึกผิด รีบพาเด็กหญิงมะลิไปรักษาที่โรงพยาบาลทันที ทำให้เด็กหญิงมะลิรอดชีวิต คำถามนะครับ ให้วินิจฉัยว่านางสาวหนึ่งและนางสาวสอง มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาฐานใดหรือไม่ ธงคำตอบนะครับ นางสาวหนึ่งและนางสาวสอง รับหน้าที่เป็นคนดูแลเด็กหญิงมะลิ จึงมีหน้าที่โดยเฉพาะที่จะต้องป้องกันไม่ให้เด็กหญิงมะลิได้รับอันตราย การร่วมกันเล่นเกมทางโทรศัพท์เคลื่อนที่ ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ ทำให้เด็กหญิงมะลิคลานไปตกท่อน้ำข้างสนามหญ้า ได้รับอันตรายสาหัส เป็นการให้เกิดผล อันหนึ่งอันใดขึ้นโดยงดเว้นการที่จับต้องกระทำเพื่อป้องกันผลนั้น จึงเป็นการกระทำโดยงดเว้น ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ห้าสิบเก้า วรรคท้าย เมื่อเป็นการกระทำโดยปราศจากความระมัดระวัง ซึ่งบุคคลในภาวะเช่นนั้นจักต้องมีตามวิสัยและพฤติการ จึงเป็นการกระทำโดยประมาทตามมาตรา ห้าสิบเก้า วรรคสี่ ทั้งสองคนจึงมีความผิด ฐานกระทำโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นรับอันตรายสาหัส ตามมาตราสามร้อย โดยถือว่าต่างคนต่างประมาท มิได้เป็นตัวการร่วมกันเพราะมิใช่เป็นการกระทำความผิดโดยเจตนา การที่ทั้งสองคนสำนึกผิดพาเด็กหญิงมะลิไปรักษาที่โรงพยาบาล จนเด็กหญิงมะลิรอดชีวิต ไม่เป็นการกลับใจแก้ไขไม่ให้การกระทำนั้นบรรลุผล ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบสอง เพราะการกลับใจตามมาตรา แปดสิบสอง นั้น จะต้องเป็นกรณีกลับใจแก้ไขการกระทำความผิดโดยเจตนา ซึ่งเข้าขั้นพยายามกระทำความผิดไม่ให้บรรลุผลเป็นความผิดสำเร็จเท่านั้น นักศึกษาครับ ที่อาจารย์ได้ออกข้อสอบไปคราวที่แล้วข้อสองเนี่ย ประเด็นที่ต้องการจะทดสอบความรู้นักศึกษา ในข้อนี้มีอยู่สี่ประเด็นด้วยกันนะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือ เรื่องการกระทำโดยงดเว้นตามมาตรา ห้าสิบเก้า วรรคท้าย ประเด็นที่สอง เรื่องการกระทำโดยประมาท ตามมาตรา ห้าสิบเก้า วรรคสี่ ประเด็นที่สาม เรื่องการกระทำโดยประมาท ไม่มีตัวการร่วมกัน ตามมาตรา แปดสิบสาม และประเด็นที่สี่ เรื่องการกลับใจแก้ไขไม่ให้การกระทำนั้นบรรลุผลตามมาตรา แปดสิบสอง มีเรื่องที่จะต้องฝากบอกนักศึกษาด้วยนะครับว่า ในการตอบข้อสอบนั้นนักศึกษาอย่าตอบว่าที่อาจารย์จะพูดต่อไปนี้จดไว้เลยนะครับอย่าตอบว่า ผิดฐานกระทำโดยงดเว้น นะ เพราะงดเว้นเป็นการกระทำนะครับ ไม่ใช่ฐานความผิด มีหลายคนนะตอบว่าผิดฐานกระทำโดยงดเว้นโดยประมาทซึ่งไม่ถูกต้องครับ จะต้องตอบว่าผิดฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นรับอันตรายสาหัส ตามกฎหมายอาญามาตราสามร้อย อันเป็นการกระทำโดยงดเว้นตามมาตรา ห้าสิบเก้า วรรคท้ายแล้วก็อธิบายไปนะครับว่า เหตุใดจึงถือว่าเป็นการกระทำโดยงดเว้น ตามมาตรา ห้าสิบเก้า วรรคท้ายนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง จดไว้เลยนะครับว่าอย่าตอบว่าผิดฐานกระทำโดยงดเว้นเพราะงดเว้นเป็นการกระทำไม่ใช่ฐานความผิด บางทีนักศึกษาก็เผลอนะครับไปตอบว่าผิดฐานกระทำโดยงดเว้นโดยประมาทอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ และอีกข้อหนึ่งนะครับที่อาจารย์ได้ออกไปคราวที่แล้วข้อสาม คำถาม มีดังต่อไปนี้ นักศึกษาลองฟังนะครับ ฟังแล้วก็เปิดตัวบท แล้วก็จดสาระสำคัญ ประกอบไปด้วยนะครับ การเรียนการสอน ทางไกลนี้จึงจะได้ประโยชน์ คำถามข้อสามนะครับ ในเหลืองต้องการฆ่าตัวตายเพราะเป็นโรคร้ายและได้รับความทุกข์ทรมานมาก จึงขอร้องให้นายดำ ไปตระเตรียมหาซื้อปืนมาใช้ยิงในเหลือง นายดำสงสารในเหลืองจึงยอมทำตามที่ในเหลืองบอก เมื่อได้ปืนมาแล้ว นายดำจึงลั่นไกปืนยิงในเหลืองหลายนัด กระสุนถูกในเหลืองถึงแก่ความตาย และยังแฉลบไปถูกในม่วงบิดาของนายดำซึ่งนั่งอยู่ในรถยนต์ของนางชมพูภริยาในดำ โดยในม่วงได้รับอันตรายสาหัส ส่วนรถยนต์ของนางชมพูภริยาในดำกระจกแตกได้รับความเสียหาย คำถามนะครับ ดังนี้ในดำมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาฐานใดบ้าง ธงคำตอบ ในดำมีความผิดฐานฆ่าในเหลืองตายโดยเจตนาโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยแปดสิบเก้า วงเล็บสี่ โดยจะอ้างความยินยอมของในเหลืองเพื่อยกเว้นความผิดมิได้เพราะเป็นความยินยอมที่ขัดต่อความสำนึกในศีลธรรมอันดี เทียบฎีกาที่ หนึ่งสี่ศูนย์สามทับสองห้าศูนย์แปด ซึ่งเป็นฎีกาประชุมใหญ่ ในดำมีความผิดฐานพยายามฆ่าในม่วงโดยพลาด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยแปดสิบเก้าวงเล็บสี่ ประกอบมาตราแปดสิบ หกสิบ แต่ไม่ผิดตามมาตราสองร้อยแปดสิบเก้าวงเล็บหนึ่งประกอบมาตราแปดสิบ หกสิบ แม้ในม่วงจะเป็นบุพการีของในดำ เพราะในดำไม่รู้ว่าเป็นการฆ่าบุพการี ซึ่งมาตราหกสิบวรรคท้ายได้บัญญัติไว้ว่า ในกรณีที่กฎหมายบัญญัติให้ลงโทษหนักขึ้นเพราะความสัมพันธ์ระหว่างผู้กระทำกับบุคคลที่ได้รับผลร้าย มิให้นำกฎหมายนั้นมาใช้บังคับเพื่อลงโทษผู้กระทำให้หนักขึ้น ในดำไม่มีเจตนาทำให้เสียทรัพย์ ของนางชมพูภริยาเพราะไม่มีเจตนาประสงค์ต่อผล หรือ เล็งเห็นผลที่จะทำให้เสียทรัพย์นั้น และกรณีก็ไม่ใช่เจตนาทำให้เสียทรัพย์โดยพลาดด้วย เพราะ ในดำเจตนากระทำต่อชีวิตของในเหลือง ผลไปเกิดแก่ทรัพย์ของนางชมพู จึงไม่ใช่การกระทำโดยพลาดต่อทรัพย์สินนั้น เมื่อขาดเจตนาการกระทำก็ไม่เป็นความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ ตามมาตราสามร้อยห้าสิบแปด จึงไม่ต้องพิจารณาเหตุยกเว้นโทษตามที่บัญญัติไว้ในมาตราเจ็ดสิบเอ็ดวรรคหนึ่งแต่อย่างใด คำถาม ข้อสามเนี่ยนะครับมีประเด็นที่ อาจารย์ต้องการจะทดสอบความรู้นักศึกษาสามประเด็นใหญ่ๆด้วยกันก็คือประเด็นที่หนึ่งเรื่องของความยินยอม นักศึกษาครับความยินยอมให้ผู้อื่นมาฆ่าไม่อาจยกเว้นความผิดให้แก่ผู้อื่นได้ นักศึกษาทุกท่านก็ก็ทราบดีอยู่แล้วทั้งนี้เพราะอะไรเพราะขัดต่อความสำนึกในศีลธรรมอันดี คำคำนี้นะครับ ท่านอาจารย์จิตติติงสพัฒน์ขณะที่ท่านเป็นผู้พิพากษาศาลฎีกา ท่านเป็นผู้เขียนลงในคำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งสี่ศูนย์สามทับสองห้าศูนย์แปด ขัดต่อความสำนึกในศีลธรรมอันดี นักศึกษาที่สนใจอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม เกี่ยวกับฎีกาประชุมใหญ่ที่ หนึ่งสี่ศูนย์สามทับสองห้าศูนย์แปด ซึ่งท่านอาจารย์จิตติติงสพัฒน์ นะครับปรมาจารย์ทางด้านกฎหมายอาญาท่านก็ล่วงลับไปนานแล้วนะครับ ถ้าต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเปิดฟังได้ใน YouTube นะครับ นักศึกษา ฟังคำบรรยายของอาจารย์ให้จบซะก่อนแล้วก็ค่อยไปเปิดนะครับ เปิดได้ใน YouTube พิมพ์ชื่อท่านอาจารย์เลยจิตติติงสพัฒน์ เป็นการ สนทนาปัญหากฎหมายอาญาภาคทั่วไป โดยอาจารย์จิตติติงสพัฒน์โดยมีอาจารย์นะครับอาจารย์เกียรติขจรวัจนะสวัสดิ์นี่เป็นผู้ดำเนินรายการ ถอดเทปมาจากการสนทนา เมื่อไหร่ครับเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เผยแพร่อยู่ในวารสารนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ฉบับที่สองปีที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าท่านอาจารย์จิตติอธิบาย ไว้ใน สนทนาปัญหากฎหมายอาญาภาคทั่วไปในประเด็น เรื่องความยินยอมประเด็นนี้ค่อนข้างละเอียดนะครับลองไปเปิดฟังดู อีกประเด็นหนึ่งที่อาจารย์ออกข้อสอบข้อนี้ไปต้องการทดสอบความรู้นักศึกษาก็เป็นประเด็นเรื่องของการกระทำโดยพลาด ตามมาตราหกสิบ ประเด็นที่สามคือเรื่องเจตนา ในการกระทำความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ ซึ่งทุกคนก็รู้นะครับว่าเจตนาก็มีทั้งประสงค์ต่อผลเจตนาเล็งเห็นผล แล้วก็เจตนาโดยพลาด ประเด็นที่สี่ที่ต้องการจะ ทดสอบความรู้ก็คือ ต้องการนักศึกษาวินิจฉัยว่า เรื่องเหตุยกเว้นโทษ เพราะสามีทำให้เสียทรัพย์ของภรรยา ซึ่งมาตราเจ็ดสิบเอ็ดวรรคหนึ่งได้บัญญัติไว้ นักศึกษาครับในมาตราเจ็ดสิบเอ็ดวรรคหนึ่งบัญญัติไว้ว่าความผิดเกี่ยวกับทรัพย์บางฐานความผิดระหว่าง สามีภรรยา กฎหมายยกเว้นโทษให้ นี้ประเด็นก็คือ เมื่อการกระทำไม่เป็นความผิด เพราะผู้กระทำขาดเจตนาอันเป็นองค์ประกอบภายใน ก็ไม่มีกรณีที่จะต้องพิจารณาเหตุยกเว้นโทษแต่อย่างใด นักศึกษาจะเห็นได้ว่าในการวินิจฉัยความรับผิดในทางอาญาเนี่ย นักศึกษาจะต้อง พิจารณาให้ดีนะครับว่า ผู้กระทำเนี่ยจะต้องรับผิด หรือไม่ต้องรับผิดเนี่ยเพราะเหตุใด กล่าวอีกในหนึ่งก็คือว่าจุดตัดของความรับผิดเนี่ยอยู่ตรงไหน นักศึกษาจะรู้ได้ต้องพิจารณาจากโครงสร้างความรับผิด นะครับที่อาจารย์จะได้อธิบายให้นักศึกษา ได้เข้าใจ เป็นขั้นเป็นตอนไปดังต่อไปนี้ หัวข้อนะครับ โครงสร้างความรับผิดในทางอาญา ถ้านักศึกษาเปิดตัวบทดูนะครับมาตราห้าสิบเก้า มาตราห้าสิบเก้าเนี่ยอยู่ในหมวดสี่ เรื่องความรับผิดในทางอาญา เพราะฉะนั้นคำว่า โครงสร้างความรับผิดในทางอาญาเนี่ย อาจารย์ก็ใช้ถ้อยคำมาจากตัวบทของหมวดสี่ คือความรับผิดในทางอาญา มาตราห้าสิบเก้าเรื่อยไปจนกระทั่งถึงมาตราเจ็ดสิบเก้า เมื่อนำตัวบท มาตราห้าสิบเก้าถึงมาตราเจ็ดสิบเก้า มารวบรวม เรียบเรียงเราก็จะเห็นว่า โครงสร้างความรับผิดในทางอาญา ของกฎหมายอาญาของไทยเราเนี่ย จะมีโครงสร้างใหญ่ๆ อยู่สามข้อด้วยกัน หัวข้อนะครับบุคคลจะต้องรับผิดในทางอาญาก็ต่อเมื่อ โครงสร้างข้อที่หนึ่ง การกระทำครบองค์ประกอบที่กฎหมายบัญญัติ โครงสร้างข้อที่หนึ่งนะครับการกระทำครบองค์ประกอบที่กฎหมายบัญญัติ โครงสร้างข้อที่สอง การกระทำไม่มีกฎหมายยกเว้นความผิด และโครงสร้างข้อที่สาม การกระทำไม่มีกฎหมายยกเว้นโทษ เพราะนั้นโครงสร้างความรับผิด จะมีอยู่สามข้อด้วยกัน นักศึกษาครับ ในการพิจารณาว่า บุคคลจะต้องรับผิดในทางอาญาหรือไม่นั้น ประการแรกเลยนักศึกษาต้องดูว่าการกระทำของบุคคลนั้น ครบองค์ประกอบที่กฎหมายบัญญัติไว้หรือไม่ โครงสร้างข้อที่หนึ่งของเรา ถ้าครบองค์ประกอบที่กฎหมายบัญญัติแล้ว จึงค่อยดูต่อไปว่าการกระทำนั้นมีกฎหมาย ยกเว้นความผิดหรือไม่ หากไม่มีกฎหมายยกเว้นความผิด ก็ต้องดูต่อไปว่า มีกฎหมายยกเว้นโทษหรือไม่ หากไม่มีกฎหมายยกเว้นโทษก็หมายความว่าบุคคลนั้นจะต้องรับผิดในทางอาญา ซึ่งเมื่อบุคคลต้องรับผิดในทางอาญาแล้ว บางกรณีก็อาจจะมีเหตุลดโทษ เหตุลดโทษเนี่ยอยู่นอกโครงสร้าง เพราะว่าผู้กระทำต้องรับผิดแล้ว แต่ว่าศาลอาจจะใช้ดุลพินิจลดโทษให้ เช่นการกระทำความผิดเพราะบันดาลโทสะตามมาตรา เจ็ดสิบสอง เป็นต้น นักศึกษาลองดูตัวบทนะครับ มาตรา เจ็ดสิบสอง บัญญัติไว้ ให้เห็นชัดเลยว่าอันนี้เป็น เหตุลดโทษ ศาลจะลงโทษผู้นั้น น้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้